เบบีน่ารักไหม เนาะโหดูดิชิ
ชี้มันจะออกมาข้างนอกกันเนี่ยชี้ โอ้โห วันนี้ก็มา ไหนนะแม่ที่พามา classiccar caravan ตามอินเทอร์เน็ตมาเลยครับผมใช่ไหมชิ
ใช่ครับ
พาชิมาดูกระต่ายโอ้ หาที่จอดรถก่อน ตอนนี้ก็มาถึงแล้วใช่ไหมชิ
ใช่
มีอะไรเล่นบ้างเนี่ยในเนี้ย
มีสไลเดอร์
แม่บอกว่าจะมันมีกระต่ายเหรอที่เนี้ย เดี๋ยวแม่พาไปดูอะไรบ้างนะที่แม่ดูมา
กระต่ายแล้วก็อะไรนะแพะ
อะไรอีก
หูอื้อ
แม่หูอื้อมีแม่บอกว่ามีอะไรบ้างนะชิ
มีกระต่าย
แล้วมีอะไรอีก
มีแพะ
แล้วมีอะไรอีก
กระต่าย
เราอยู่ที่ร้านอะไรนะ
ข้าว
แม่หิวข้าวไปหาข้าวกินกันเลย ดูว่า มีข้าวอะไรกินบ้าง อุ้ยปลาชี้ปลา ตอนนี้แกะก็ไม่ได้อยู่ในฟาร์มแล้วนะครับผม ตอนนี้เหลือแค่ปลาอยู่ในน้ำนะมาเดินมาดูปลามา
กระต่ายไม่มีชิปะ
ตอนนี้มาเจออะไรชิ
เจออะไร
แก้ว
เจออะไรนะ
แก้ว
อะไรนะ
แก้ว
โอ้โหมีเจอนี่ไก่อะไรนี่ พันโปแลนด์นี่ พันอะไรนี่
พันเมนิโคชิน พันซิลกี้
นี่ก็รู้สึก งงๆอยู่ เดี๋ยว กำลังจะไปหาอาหารกินนี่แม่เดินไปละ โอ้ยเรามาเจอลูกหมูละเป็นลูกหมูแบบตัวเล็กๆหน่อย เรามาดูลูกหมูกัน เดี๋ยวป้าจำหมูกันนะ
เคยบ้า
ฮะ
หมูที่บ้านด้วย
ป้าว่าไม่มันกระดิกหางให้พวกเราด้วยดูดิ
ปลาฟัง ดูดิ
ที่ดูปลาดิ
นี่ให้อาหารปลา เดี๋ยวใจเย็น
อ่ะ ตอนนี้น้องไอชิก็กำลังที่จะ ให้อาหารปลานะ
ปลาถือให้ ไม่ค่อยให้เลยเทเยอะนะรู้ไหมมันกินไม่ทันรู้ไหมคะรู้ไหม ที่ต้องค่อยๆให้มานะ มานั่งดี นั่งย่อๆเออ
いたずらでも巡り会えたことが
เดี๋ยวหล่นตู้มนะชิ นี่แหละฝั่งนี้แหละ เออ ดีเลยไม่ต้องมีคนให้อาหาร มีนักท่องเที่ยวมาให้ เออหล่นตู้มนะชิ เราให้อาหารเนี่ยจะ วันนี้น้องไอชิก็มาเจอลูกกระต่ายแล้วนะครับโบ เป็นลูกกระต่ายที่มีกระต่ายอยู่ในกรง2ตัวนะ ชี้ดู น้องไอชิก็ นี่แม่ของเขา น้องไอชิก็ตื่นเต้นมากเลยนี่หน้าเขาจะตื่นเต้นหน้าเขาจะเป็นอย่างนี้นะตอนตื่นเต้นอ่ะ เนี่ยเขาก็ดูกระต่าย2ตัวนี้นี่ ดู ที่กระต่ายรออาหารที่อยู่อ่ะ
นี่ไงแครอทไป
เอ้ยมีแครอทนี่ว่าชิ นี่เราจะเอาแครอทตัวนี้ให้มันอ่ะให้ชิให้ มาแล้วแครอท ถึงหน่อยขยับเข้ามาอีกหน่อย น่า นี่กระต่ายอันนี้เราเก็บมาจากข้างล่างนะเราจะได้ไม่ต้องเสียตังค์
มีเขาใจดีขอจากน้องคนนั้น
อ่ะ ตอนนี้เรากำลังให้อาหารกระต่ายอยู่นี่แม่ของเขานะ นี่ ตอนเรากำลังให้อาหารกระต่ายอยู่นะครับ โดย
โอ้ชี้ดูหมูกินไปนะคะ หมูกินนมดิ โอ้โหดูขวดแบงขวด ขวดนม
ดูดิ
พ่อกันเลย
ชี้มันจะออกมาข้างนอกกันเนี่ยชี้
จะขวดนมมาด้วย
โอ้โห มันจะกินขวดนมนะชี้
ขวดเล็กไป ได้เลย ชี้มันน่ารักไหม เบบีน่ารักไหม เนาะโหดูดิชี้ ลูกหมู5ตัว
วันนี้มันลูกหมูที่
เลื่อมมับเลยอ่ะ
สร้างไอ้นี่นี่ มาแคสกันมา
เขาหาว่ามันหายไปไหนใครขโมยไป
อ๋อ ป้าเข้าไปอุ้มนะชี้ถ่ายป้า
ไม่ได้ชีบอกมีรั้วกั้นเขาห้ามเข้า
ได้ไหม
ที่เขามีที่เขามีรั้วห้ามเข้าชี้ดูลูกแกเดี๋ยว
เดี๋ยวเขาบอกว่าเอาลูกหนูไปไหน
เหรอ อ๋อสงสารมันเหรอ นี่จะเป็นส่วนของ แกะนะ นี่ก็เป็นนกอะไรเนี่ยนกหงส์หยกปะเนี่ย นี่นะเป็นนกหงส์หยกอันนี้ก็เป็น
ตัวอะไรนะชี้บอกไปดิ
อะไร peacock โอ้ peacock คืออะไรเนี่ยป้าไม่รู้จักเลย
บอกไปดิโยง
peacock เหรอ ไหน peacock อันนี้ก็คือแม่ของเขานะครับ
นะคะหรือเปล่าวันนี้ง่าย
อันนี้ก็เขาบอกว่าที่จริงเขาจะมีม้านะรอบละ100เนี่ย ม้า แต่ฝนได้ตกลงมา ก็เลยไม่มีม้านะ
อะไรคะ
แล้วเดี๋ยว เรากำลังจะไปหา
เขาเล่นอยู่เหรอลูก
ข้าวกินกัน แม่กินข้าวมาเนี่ย
ไม่น่ากิน
นี่แม่ของเขานะครับ นี่แม่ของเขาครับ นี่ลูกของเขาครับ <laughs> ยิ้ม ลูกชื่ออะไรคะ
คุณยังไม่ใช่หมอค่ะ
อ๋อชื่อปุญญวีแช่งโง โอ้ถ้าทางมันจะติดเราจะติดเชื้อจากนกนะครับถ้าเราเข้าไป อันนี้ก็เขาให้เข้าไปในกรงนกเนี่ย กรงนก มีทรายให้เล่นด้วยชิ เล่นทรายไหม
หน้าออกหน้าไม่ออก
เดี๋ยวเรากำลังเดินไปดูรถตู้นอนนะชินอนที่นี่ไหม
น่ามี
No เดี๋ยวเราไปดูรถตู้นอนกันนะ ที่ ทุ่งนานะบรรยากาศดีมากเลย อันนี้แม่ของเขานะ แม่ของเขา
ไม่อยากกวน
อ่ะเดี๋ยวเรามาเลย ตามมาเลย ตอนนี้เราก็เดินมาใกล้ถึงรถตู้นอนแล้วนะ อันนี้แม่ของเขานะครับ แม่ของเขา แม่เขาเริ่มโกรธแล้วไม่เป็นไร นี่แม่ของเขา แม่เขาบอกต้นไม้น้อยไปหน่อยเนาะเนี่ยต้นไม้เต็มเลย แม่เขาบอกว่าต้นไม้น้อยไปหน่อย นี่ก็เป็นทุ่ง ท้องทุ่งนานะ ท้องทุ่งนา
บอกว่าต้องเปียกดิลูก
อันนี้คือแม่ของเขานะครับ อันนี้คือลูกของเขา
บ้านมีเส้นน้ำไหม
เอาเด จะได้เหรอ นี่มาเป็นไงดีไหมครับ
สวยค่ะ ปวดหูอย่าเพิ่งมาคุยเอาหูไม่ได้
ที่นี่ดีไหมชิ ดียังไง ไหนยิ้มจริงใจนะชิ
ดูดิชี้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่ายิ้มจริงใจเหรอ พาดู
ไอ้หาหน่อย
ที่ถ่ายแม่กับปลาบ้างมั้ย
ที่ถ่ายแม่ปลาสิ
ได้ไหม
ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปงานสนุกไหมที่นี่ ก็มาลอง ค้างคืนกันได้นะ ก็มันเหมือนคล้ายๆจุดพักรถอะนี่ตรงนั้นมีรถเนี่ย เป็นคา เหมือนแบบ นอนในรถอะประมาณเนี้ย แล้วไงต่อชิโหแดดร้อนนะชิร้อนไหม ร้อนไหม ร้อนโหแดดร้อนมากเลย
ก็ใส่หมวกอ่ะ
อ้าวใส่หมวกอีก นี่ก็เป็น เก้าอี้นั่งแบบโอ้โหซีวิวนะครับผมเดี๋ยวลองชี้ลองนั่งดิ ลองนั่งแม่ เดี๋ยวลองมานั่งนี้นะเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดู